สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร เก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงรู้เรื่อง กับคนทองนะครับ คนทองก็ได้ สี่งวดซ้อนนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ที่ได้ยังก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้จะแน่ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
น้องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายของคนท้องนะคะคนท้องโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่น ขอเพิ่มอีกหางเดียวนะคะ เพิ่มหางเดียวแล้วก็เน้นหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันนะคะ สิพาเพิ่นเฮ็ดกระทงขายบอกพ้อง อ๋ออันนี้คนท้อง อันนี้สามีเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นบ่แม่นคนประเทศเฮาคนประเทศ ประเทศอะไรนะ
เทตุรกีจ้ะ
ตุรกี ขยันขยันพี่น้องร้านเคยนี่เว้าได้เถอะตัดอ้อยก็เป็นปลูกมันก็เป็นเกี่ยวข้าวก็เป็นตอนนี้กำลังเฮ็ดกระทงให้เมียสิไปลอยกระทง เฮ็ดทุกอย่างไถไร่ไถนาเป็นเบิดข้าวเหนียวข้าวเจ้า เฮ็ด
เฮ็ดจ้ะบ้านเขาเจ้าก็เกษตรเป็นหลัก
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็กิน
อ๋อบ่บ่
เพิ่นว่าบ่เฮ็ดเด้อข้าวเหนียวก็กินข้าวเจ้าก็กิน มันมาเห็นแม่เฒ่ามาเว้านำติมันบันรับมีดใส่นี่ฮะ ความมันแม่นบ่ล่ะแม่ความ
ยูทูบแล้วเธอ YouTube บอกนะ
ไม่บ่บ่บ่ไม่ไม่ไม่
บอกนอนบอก
บ่เป็นหยัง เว้าใส่เพิ่นเว้าเล่นซื่อๆ เพิ่นเอ่อหั่น หั่นท่อนกล้วยเพิ่นมีดบ่คมเพิ่นก็เลยลับมีดบ่ได้เฮ็ดใส่ แม่แม่ยายดอก <laughs> เพิ่นเป็นหลานเขยนะคะ อันบัดนี้ มาถามคนท้องเด้อนี่ ใกล้มื้อมางวดเอ่อป้ามาถามข้องตั้งแต่โค้งสุดท้ายตั้งแต่ มาถามตั้งแต่ต่องวดนะแม่ อัน
จ้ะ
ถามตั้งแต่ต่องวด รู้สึกว่าจะให้ไปเป็น หกหนึ่งกับสี่สามเนาะว่าสิซื้อ มื้อนั้นไปถามคนท้องอยู่พุ่นแล้ว
เออ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อ เอ่อ จำได้บ่ฮึ สามแปดเนาะคนเฒ่าคนเฒ่ามาเข้าฝันบอกซื้อเลขสามแปดเอ่อมาถามซื้อเลขนำเพิ่นสามแปดกับ เพิ่นจะตามหกหนึ่งกับสามแปดก็หยังก็ข้อมื้อนั้นไหมอยู่ในคลิปคนท้องคนนั้น
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้ถามมันเลยจำตัวใด
อืม บัดนี้ก็เลยสิมาถาม ถามข้องมาโค้งสุดท้ายนี่สิซื้อตัวใดบัดนี้คือได้ยินว่าสิสิเพิ่มตัวเลขตัวใด
น่าให้ซื้อหนึ่งหกสามสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกกับสามสี่
จะซื้อหนึ่งห้าหนึ่งหกกับสามสี่
แม่
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
ได้ลอตเตอรี่สองใบ
อืม
อืมได้ลอตเตอรี่สองใบ
หนึ่งห้าหนึ่งหกกับสามสี่
เห็น มัก
มีซ้ำนี่แม่นบ่โค้งโค้งสุดท้ายแล้ว
แม่น
ตอนมาสัมภาษณ์ใหม่ๆมีหนึ่งหกกับสามสี่
สามสี่แม่น
บัดนี้เพิ่มแค่หนึ่งห้า
หนึ่งหามากหนึ่งหาไหม
บางหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าได้ลอตเตอรี่อยู่บ่
อืม บอกว่าได้ลอตเตอรี่ไว้ซื้อ
หาอยู่บ่ได้
บ่ได้
ก็สิบ่ได้เอกชนบ่บัดนี้
เอกชนนั่นล่ะนั่งซื้อเอกชน
อืม
ถูกมาจากงวดแล้วครับ
สี่งวดแล้ว
อุ้ยถือติดต่อกันตั้งแต่ท้องมาถึงงวดถือเลขดีดี
ถือ
ตะกี้บ่ถือจักเที่ย
ผู้หญิงผู้ชายแอนเตอร์ซาวเบิ่งไป
ผู้ชาย
โอ้ของแท้
วะ
ลูกผู้ชายของแท้
เออ
โชคลาภ
เอา จังใดจังว่าผู้หญิงก็หั้งสิแท้คือกัน
บ่แม่นคือเรื่องโชคลาภ
ได้จัง
บ่
ลูกผู้ชายเรื่องโชคลาภถ้าผู้ใดถือโชคมาเป็น สี่งวดงวดอะไรกัน
อัน คนท้องคนนี้อุลตราซาวด์แล้วก็ว่าเป็นผู้ชาย แล้วหน้าอกก็เป็นผู้ชายคือกัน
ผู้ชายจ้ะ
อ่า
อายน้องค่ะ
ถือเลขสี่งวดซ้อนคือกัน
บางคนนี่ถูกตั้งแต่ หัวท้องมือแรก
มันให้จอนมันยิ้มว่าลูกผู้ชายมันยิ้ม
แต่ได้ท้องมาถึงเด็กดีดี
ลูกผู้ชายให้โชค
พ่อของลูกมักผู้ชายผู้หญิงนั่งยิ้มอยู่น่ะ
มาวินี่
เอ้า
Do you like children girl or boy? Girl.
ก็ มาผู้หญิง
โอ้ยบัดนี้ได้ผู้ชายมันก็สิ
บัด
เห็นหน้าลูกด้วยกันมาใช่กะ
เออ
เอ้ยเนาะ
เพราะแต่กี้คือการบ่มักผู้หญิงเนาะ
เออ
มักผู้ชาย
อืม
บัดเห็นบัดได้แต่ลูกผู้หญิงฮัก
หาคือเก่า
มันฮักกว่าผู้ชายอีก
เออ
ผู้ชายดิ เด้
ผู้ชายลูก
ผู้ชายไปอุลตราซาวด์แล้วว่าเป็นผู้ชาย
ตั้งค่ายฟุตบอล
เอาติ
ตั้งผุดกับผู้ชายบอกหลาย
บ้าอืม บอยอยู่ประเทศเพิ่นแม่หลานเพิ่นเป็นผู้หญิงผู้ชายส่วนมาก
สะสมัครสมัครมียิ่งอันนี้มันมีใหญ่ ใหญ่มียิ่งสามคน
พอลูก
แต่ว่ากับร้านอ่ะผู้ชาย
ลูกหลานเนี่ย มีแต่ผู้ชายเอานี่มาอยู่ประเทศไทยยังได้ผู้ชายอีก
ผู้ชาย แต่ผู้ชายมันเลยอยากได้มี
โอ้อยากได้ผู้หญิง
เป็นกลับบ้านดูป่ะ
บ่จ้ะ
เนี่ย
บ่พักร้อนยาวเลย
แม่
พักร้อนยาวคลอดลูกแล้วสิไป
บ่บ่บ่ได้ บ่ได้ไปทหารแล้ว
บ่บ่ได้
ออกแล้ว
คือเล่าออกกันไหมเล่าได้เงินอิหยังเกิดว่าหยังวะ เงินเออเลยเจากของไหมเงินไอ้เกษียณ
อืม
ผมจากกับประเทศ
เกษียณเกษียณ
เกษียณบ่ เออว่าแม่นเกษียณดอกป่าเพราะว่าอายุบ่ทันถึงแต่ก็จังเพิ่นแบบ ออกจากงานแล้วประมาณ
เอาลาออกงาน
เออเขาเอิ้นว่าเออเลยเจ้าของบ่
เอาลาออกงานมาสิมีเงินบำนาญไป
แม่น
ประเทศเพิ่นนี่ต้องเป็นทหารทุกคน
เงินเป็นก้อน
เป็นทหารทุกคนครบครบครบกำหนด อันนี้แล้วก็ได้เงินเดือนตลอดนะ
นี่น่ะเพิ่นได้เงินก่อนออกมา
คือจังข้าราชการเขานี่คือขันลาออกก่อน
อืม
เขาออกก่อน
ก็เลย
มันจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญน่ะ
เอา
เป็นบำเหน็จบำนาญ
อันนี้ได้อันใดอันนี้ได้เพิ่นได้เงินก่อน
อืม
แต่ว่าบ่ได้ถามเรื่องอะไรกันนะ
สรุปว่า จะตาม จะจะซื้อหาซื้อจริงๆคือหนึ่งห้าหนึ่งหกกับสามสี่มีซ้ำนี่
แม่นสามหา
สามหางแค่นี้เนาะแต่ว่าคนทองคนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ สามแปดกับหนึ่งหก นะ
หารถคันนี้มันสิห้องอยู่เด้อ
เออมันห้องบ่วันสิน
ว่าในห้องอยู่
บอกงวดที่ผ่านมาก่อนเลขออกห้องสองมือลุง
มันกินมื้ออื่นบ่แม่นบ่ป่ามันสิมื้ออื่นบ่แม่น
มืออื่นมาก่อนเลขออกเนาะห้องสองมือซ้อนเนาะเลขออกเลขทะเบียนเพิ่นหกหกสี่หนึ่งเนาะ ออกเลยแต่ว่าคนท้องได้บ่หลายแม่นบ่
เนาะ
ถูกสี่งวดที่ว่าถือบ่หลาย
น่าถือว่าหลายเลยโอ๊ยเสียดาย
ถืองวดละ หลักพันแม่นบ่บ่ทันได้หลักหมื่นจักงวดอยู่เนาะ
โอ้ยรักนี้โอ้วันนั้นน่ะซื้อหนึ่งสี่ร้อย
จอนซื้อเลขว่า <laughs> หัวเราะ ซื้อไม่เป็น
ซื้อซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าเคยซื้อลอตเตอรี่แต่บ่เคยซื้อเลข
อ๋อ อื
ซื้อซื้อลอตเตอรี่อยู่
ม
จ้ะซื้อลอตเตอรี่อยู่
ระหว่างสี่หนึ่ง เออระหว่างหกหนึ่งกับสามสี่กับหนึ่งห้านี่มักตัวใดคนทองเอา เอาเด็ดเด็ดเอาตัวใดนี่สามตัวนี่มักตัวใดเน้นตัวใด
นั่งมังหนึ่งหก
มักหนึ่งหก อืม มีหนึ่งหกกับสามสี่กับหนึ่งห้าชอบหนึ่งหก
แม่นจ้ะ
ชอบ
นั่งมังหนึ่งหก
ที่สรุปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อประเทศนี้
ชอบหนึ่งหก คนที่ยากขึ้นหน้าจอเห็นในจอมันรับมีดย่านก็เลยบ่เอาสมุดมา
คนก็ลบไปแล้วแล้วมันงานเรียนเป็นเอามีดเสียบเก็บตัวเป็นตัวได้ลบ
<laughs>
คนคนท้องนะครับกันเป็นเป็นท้องผู้ซ้ายเนี่ยกันเคยได้โชคแล้วสิโชคตลอดนะครับ
อืมถูกเป็นผู้ชาย
โชคเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันไปบางคนจนมาคลอดนะครับตอนนี้เพิ่นโชคมาแล้วสี่งวดแล้วสี่งวดซ้อนนะครับ งวดนี้เพิ่นมักหนึ่งหกนะครับ เพิ่นมักหนึ่งหกแต่ว่าตามที่จริงเลขของเพิ่นสิมีหนึ่งห้าหนึ่งหกสามสี่ สิมีอยู่สามคู่ นะครับแต่ว่าเพิ่นมักหนึ่งหกหลายกว่า
อืม
เพิ่นมักหนึ่งหกหลายกว่า ถ้าแม่นให้พ่อเฮงเลือกตัวนี้เพิ่นเฮงสิเลือกหนึ่งหกเพราะว่าตัวเพิ่นมัก
บ่มักหนึ่งหาบ่
บอก
หนึ่งหาบ่
เพราะว่าเพิ่นบ่พามักเด้
โอ้เพิ่นบ่พามัก
อาศัยโชคเพิ่นเนาะอาศัยดวงเพิ่น
มักหนึ่งหก
มักหนึ่งหา
ยังไงกันคันออกหนึ่งหกนี่แม่นพ่อพ่อเฮงก็ถือน้ำ
อืม
เสือนะครับเสือเสือเพราะว่าเคยมีหลานอยู่บ้านหลานสาวก็คือกัน
ชอบหนึ่งห้า เราเราบ่ฝันหยังเลยแม่นบ่ บ่ฝันหยังเลยแม่นบ่ซื้อเลขไว้ซื้อเลขไว้ก็บ่ฝัน
อืมแล้วให้ฟัง
บ่ฝันรถรถก็บ่ฮ้อง
แม่นบ่ได้ฝัน รถก็บ่ฮ้อง
รถก็มิดซีรี
พูดเลาะใกล้ๆมื้อ
งวดที่ผ่านมานี่ก็ซื้อเลขไว้ถือก็บ่ฝันแม่นบ่
ฝันเดนางเล่าให้ฟังที่ฝันว่าขับรถคันนี้ไปกับไอ้โอบกับคนท้องคนนั้นน่ะ
จ้า จ้า
อันเราก็อัน
ฝันว่าไปนำกัน
ไปนำกันเราแบบ
ก็เลยถือเลขนำกัน
แม่นเราบัดนี้เลยบอกว่า เป็นเป็นอีหยังนี่แหละเลยบอกขับเขาเจ้าไปนำบัดนี้คนท้องคนนั้นขับรถบ่
จ้า
มันบ่ได้ยินนางเลยทุบกระจกรถแตกมาเลย
อืมมันเลยออกเลขรถเนาะ
กระบะข้างหลัง เออรถคันนี้ล่ะแล้วมันอ้างกับว่าเอะใจว่าหยังก็ไม่ได้ซื้อตัวมันเลขอันหนึ่งสี่
อืม แม่นหนึ่งสี่มันเลขอัน
มันเลขอันเลยบอก
แต่ว่างวดนี้ซื้อไว้แล้วก็บ่ฝัน
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่ล่ะ
ซื้อไว้แล้วก็ยังบ่ฝันอยู่งวดนี้ แต่สรุปว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นมีหนึ่งห้าหนึ่งหกกับสามสี่เพิ่นเน้นหนึ่งหกเด้อค่ะ
ในนั่ง
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สุขๆมันๆให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของคนท้อง นะครับ ในโค้งสุดท้ายสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนท้อง ได้สี่งวดซ้อนโค้งสุดท้าย เพิ่มเลขอีกหนึ่งตัวงวดนี้ให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ คนท้องให้มาหนึ่งห้าหนึ่งหกกับสามสี่นะครับ เน้นไปที่หนึ่งหกนะครับ ไปกับเบอร์ล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ